ร่วมงานลยวันนี้ครับอ๋อครับผมก็ดีใจมากๆครับผมที่แบบได้มาร่วมงานเปิดตัวเรื่องมาร์เ the ซีรีส์นะครับผมก็จริงๆก็เคยไปกับพี่โจไว้แล้วว่าแบบเขาอยากจัดแบบนี้อะไรงนี้แต่เราไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบพี่พี่แฟนคลับหรือว่าแบบพี่พี่ทีมงานขอบคุณมากๆเลยนะ อย่างงานของเราช่วงน <si ี oh, no? ้มีอะไรบ้างหรือเปล่าเอ๋อช่วงนี้ก็ตอนนี้กําลังถ่ายทําเรื่องพี่เจ๋คนกลางโอกาสอยากเล่นกับตรงใช่ครับโอเคครับผมก็ผมก็กำลังแบบถ่ายทําก็กำลังจะบลร์ตช็อปกันอยู่จะไลน์เรื่อยๆเป็นแบบั้นไหนอะไรอ๋อตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเวิร์คช็อปครับแล้วก็เรื่องถ่ายทําน่าจะประมาณปลายเดืนสิงหาคมนี้ใช่ครับคาแรคเตอร์ประมาณไหนแบบอะไรไหมครัคาแรคเตอร์ผมรับบทเป็นเอื้อครับก็จะเป็นแบบแนวแบบว่า เป็นคนเบียดเป็นคนดุเป็นคนแบบจริงจังกับกับงานอะไรเงี้ยจริงจังกับงานแล้วเจะาแบบแล้วผมก็จะจริงจังกับงานแล้วก็แบบจะจะเป็นคนที่รกส่วนตัวสูงมากๆอะไรประมรราณนี้เหมือน,น<ง>กับชีวิตจริงเราไหมหรือแตกต่างกันก็เหมือนกันค่อนข้างเยอะครับ <c oughs> เพราะว่าส่วนส่วนตัวเราเป็นคนรกส่วนตัวสูงใช่ครับแบบเป็นคนโรกส่วนตัวสูงเป็นคนที่จริงจังกับการทํางานมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ก็แบบอาจจะไม่ได้เหวี่ยงเท่ากับคนอะไรเงี้ยใช่ครับก็ไม่ต้องไปหาพวกเรสเดอร์อะไรเยอะ ใช่ครับผมแต่ก็อาจจะมีทําความเข้าใจเกี่ยวกับบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกแล้วก็แบบการพูดจาการใช้สายตาอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับผมอย่างงานอีเวนต์เป็นเจอวันนี้แฟนคลับก็แบบโอ้มาให้กำลังใจกันทั้งเยอะมากเลยแจ็คโอ้จริงก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับก็เพราะแบบเราแจ้งแบบว่าด่วนด้วยเพราะแบบเรามีงานเยอะมากจนแบบไม่ได้แจ้งแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่มามากๆนะครับขอบคุณจริงๆก็เป็นแบบทําให้เราใจชื้นขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย เหือนเาก็ซับกอนเราตลอดนะใช่ครับขอบคุณจริงๆเลครับผมแล้นี่แ็นเวลาเางานอย่างนี้เราก็แบบต้องกันหรือกบบอะไรเขาไม่ว่างต้สรามันระวังตัวนะครองก็ยังเข้าใจกันะคับอะไรกันหยครับอ๋อจริงๆเจว่าแบบทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะแบบเขาก็เซฟเราแล้วเราก็เซฟเขาด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักมากจริงๆที่เขาช่วยกันอะไรอันนี้เราจะมีงานเยมแบบให้เห็ตลอดเลยวมเจอแบบนี้ อ๋อถ้าช่วงนี้ก็ต้องรอติดต่อต้องรอติดตามครับผมเพราะว่าแบบมันแบบมาแบบว่าไม่แน่นอนอะไรเงี้ยผมก็ฝากติดตามไปด้วยใช่ดท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยครับผมก็ยังไงก็ฝากเรื่องเดอะมาเปียซีรีส์ด้วยนะครับผมเปิดต้นกับคนเขียนนะครับก็ทางช่องจ m m TV นะครับผมทางช่องจ m m t v นะครับผมเวลาตอน5้าทุนะครับยังไงก็ ฝากนัดด้วยนะครับขอบคุณครับต้องการติดตามตัวเราเองด้วยอ่าก็ฝากไอจีครับผม james s, s m k นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามดูมิติทีวีด้วยนะครับผมเป็นชาแนลใน Youtube ครับก็จะได้แบบเห็นว่าแบบมีคอนเทนต์หรือว่ามีงานอะไรติดต่อมาก็จะได้แบบตามพวกเราทานรันนะเจมฝาก,กอุปกรณส่งงานหน่อยนะขอส่งกา้เหรอ,อนนครับกก เัาก็ส่งการปีนี um> im> <im oui> ้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับก็ใครที่ได้กลับบ้านก็กลับไปรดน้ำดําหัวพ่อกับแม่หรือว่ายตาผู้ใหญ่นะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่โควิดอยู่ก็เซฟตัวเองก็น่าจะดีกว่านะครับผมยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยครับแฮปปี้สงการเดครับโอเคขอบคุณน้งเตมครับ